แต่ก็ยังชักว่าวได้อยู่ก็ยังพอว่าวได้บ้างอะไรเงี้ย
ยังพอใจว่า อืมแต่ถ้าอยากว่าวหนัก
อยากว่าวหนักก็ไป OnlyFans
<laughs> คนเยอะเขาบอกว่าจะเป็นคนเซ็กจัด
สามารถทำขวัญน้ำแตกได้
What the fuck?
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
เจอกันเหมือนเดิมนะครับกับรายการวัดแดกฟักนะครับผมอยากจะบอกนะครับเหมือนเดิมนะวัดแดกฟักต้องไปรับสาวสวยเซ็กซี่ขยี้ใจนะครับแล้ววันนี้จะเป็นพริตตี้คนไหนสวยขนาดไหนครับรอชมกันเลยครับไปครับแล้วตอนนี้นะครับอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วครับกับน้องขวัญครับ วันนี้น้องขวัญมาแล้วนะครับน่ารักมากเลยตัวจริงน่ารักกันเนี่ยถามก่อนเลยมาถึงว่าชื่อขวัญนี่คือชื่อขวัญเป็นชื่อเล่นจริงๆตั้งแต่แรก
ค่ะ ชื่อชื่อเล่นจริงๆที่พ่อแม่ตั้งให้เลยค่ะขวัญใช่
ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วเป็นสาวแว่นเงี้ยอยากรู้ว่าเป็นคนใส่แว่นจริงๆหรือว่าสายตาสั้นจริงๆป่ะ
สายตาสั้นค่ะสายตาสั้น
จริงๆสั้นขนาดไหน
แล้วพี่สั้นขนาดไหนอะ <laughs> อ๋อ
พี่หมายถึงสายตาเราสั้นขนาดไหน
ก็ประมาณเกือบสองร้อยค่ะแล้วก็เอียงเกือบสองร้อยเยอะอยู่
คราวนี้พอพี่ถามอ่ะถามสัดส่วนกันเลย
สามสี่น่าจะยี่สิบสี่แหละหนูก็ไม่ได้วัดแล้วก็สะโพกสามสี่ประมาณ
สามสี่ สามสี่ยี่สี่ อืมสามสี่ยี่สี่สามสี่
ประมาณนี้
เฮ้ยโอ้โหทำไมนมกับตูดเท่ากันเลยเหรอ
ไม่ได้วัดนาน ตูดหนูไม่มีหนูเป็นคนไม่ค่อยมีตูด
อื มแต่มีนม
ใช่ ใช่ใช่มีนมก็เอาไปทดแทนตูดแทนอะไรเงี้ยตีตูดไม่ได้ก็มาตีนมแทนโบ๊ะโบ๊ะอย่างนี้ได้แต่แต่อย่าตีแรงเดี๋ยวแตกนมปลอม
มีนมเยอะสามสี่ ตรงตัวอะไร โป๊ะโป๊ะอืม <laughs> เออก็จะถามต่อเรื่องเลยว่าทั้งตัวทำอะไรมาบ้าง
นมอย่างเดียวค่ะ
นมอย่างเดียวเลยเหรอก่อนหน้านี้คือไม่มีนมเลยใช่ไหม
ว่าแบบ อุ้ยไม่มีเลยพี่
ไม่มีเลย
ไม่มีถึงขนาดที่แบบว่าไม่ปุ๊บปุ๊บเงี้ย
ก็คือเหมือนแบบว่าถ้าเอามือลูบก็คือเหมือน
เป็นหลุมเป็นหลุม
จริงๆแล้วถ้าเป็นคนปกติขวัญเป็นคนที่เซ็กซี่ไหม
เซ็กซี่ค่ะชอบชอบความเซ็กซี่
ชอบถ่ายรูปเซ็กซี่เคยดูว่ายน้ำไหม
ใช่ใช่เป็นคนชุดว่ายน้ำเหรอ
เออเคยถ่ายไหมชอบ
ก็ปกติก็ถ่ายบิกินี่ค่ะแต่ช่วงนี้ไม่บอกความเซ็กซี่ลงไปไว้ใน OnlyFans อย่างเดียว
อืม อืม อ๋อใครอยากดูไปดูใน OnlyFans เอา
ใช่ก็คือในโลกโซเชียลก็คือเบาลงอะไรเงี้ยแต่ก็ยังชักว่าวได้อยู่
อืม
ก็ยังแบบว่าก็ก็ยังเห็นนมอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ยังพอว่าวได้บ้างอะไรเงี้ย
อย่างนะ <laughs> ยังพอยัง ยังอ๋อยังพอใจว่า อืมแต่ถ้าอยากว่าวหนัก
อยากว่าวหนักก็ไป OnlyFans
<laughs> เออเป็นคนที่ดีมากพูดตรงๆดีมากค่ะ
เออ เออแต่แต่แต่ไม่ถอดหมดนะอันนี้บอกก่อนเดี๋ยวหาว่าหลอกลวงผู้บริโภคเดี๋ยวไปแจ้งสคบ
เออเออ เออเออ อืมคือเซ็กซี่มากกว่าใน Facebook คราวนี้มาถึงเรื่องลึกแล้วเมื่อกี้อ่าอยากรู้ว่ามีแฟนมาแล้วทั้งหมดกี่คน
สี่ค่ะ
สี่คนที่เป็นแฟนจริงจัง
ใช่ ที่เป็นแฟนจริงจัง
แล้วคนล่าสุดคนล่าสุดเนี่ยคือเลิกกันหรือยังหรือยังคบกันอยู่
เลิกค่ะแต่ว่าก็ก็ก็เป็นเพื่อนกันได้ <laughs> ก็เป็นเพื่อนได้กับทุกคนนั่นแหละ
อ๋อ ก็หมายถึงว่ามีแฟนเลิกกันไปก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้
อืม เป็นเพื่อนกันได้ค่ะเป็นเพื่อนกันได้
อ๋อเป็นเพื่อนถามว่าเคยมีแอบแซบบ้างหรือยัง
หนูอะเหมือนจะแรดใช่ไหมแต่หนูเป็นคนที่แอบแฟบยากตรงนึงก็คือ
เออ เพราะว่า
หนูจะต้องรู้สึกดีกับคนคนนั้นสุดๆไม่ใช่ว่าจะเอาใครก็ได้ที่แบบว่าสมมติเจอกันคืนนี้เราไม่รู้จัก
แสดงว่าเป็นคนที่ถ้าจะมีอะไรกับใครคนนั้นต้องรู้เราต้องรู้สึกดี
คือ เราต้องรู้สึกดีกับเขาหรือไม่ก็คุยกันมาก่อนแล้วหรือแบบอะไรอย่างนั้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม นานแค่ไหนเนี่ยที่ว่ารู้สึกดีหรือว่าคุยกันมาสักพักแล้ว
ก็ก็แค่นับความรู้สึกอย่างเดียวเลยพี่หนูไม่นับเวลาเลย
จากความรู้สึกจากที่ผ่านมาเร็วสุดเท่าไหร่
ใช่ไม่นับเวลาเลย สองเดือน
สองเดือน
ใช่ค่ะ
เออได้ได้ทนไหวอยู่
เออตอน
คุยไปก่อนสองเดือน
ไม่ไม่เดี๋ยวเว่าให้ก่อนถ้าเว่าให้ก่อนอันนั้นเราไม่นับ
อ๋อ ไอ้ชักว่านี่ภายนอก
เออภายนอกเราไม่นับไม่นับเราไม่ได้สอดใส่เข้ามาไม่นับไม่นับ
โอเค มึงพูดไปนะแต่ก็เป็นคนก็รู้จริงนะ
ใช่
เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องเซ็กไหม
โคตรอ่ะหนูให้ดูให้ดูขน
ทำไมอ่ะมีคนเลยทำไม
ให้ดูขนขนเยอะไง
คนเยอะนั่นมันสิบล้อ อะไร
ขนเยอะ
คนคนเยอะเขาบอกว่าจะเป็นคนเซ็กจัดคำว่าเซ็กจัดของเราคือขนาดถ้ามีแฟนต้องกี่ครั้งอย่าบอกนะว่าทุกวันนั่นไงกูกะแล้วอีพวกละโมบในกาม
ทุกวัน ใช่หนูว่าแต่ผู้ชายมันไม่ไหว
ไม่ไหวจริง
ตอนเออผู้ชายไม่ไหวทำไมทำไมถึงไม่ไหวนี่หนูอยากจะถามว่าทำไมไม่ไหวอะทุกวันอะแค่ทุกวันอะมันไม่ไหวอะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นกูยังไม่ใช่ผัวมึง ค่อยๆคุยกัน <laughs> คือผู้ชายบางทีหนึ่งเขาทำงานหนัก
เออ อ๋อถ้าเขาไม่ทำงานหนักอะ
เออมันก็ ถ้าเขาไปทำงานหนักเขาก็ต้องจ่ายให้เราได้ถ้าเหนื่อยคือตรงนั้นมันไม่แข็งเลยนะ
ถ้าเราทำให้ก็ไม่ได้มกยังไงก็ไม่ขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ถ้าเราพี่ว่าขึ้น
อ๋อเหรอ
ถ้าเราพี่ขึ้นหน้าตาเราได้เลยอ่ะพี่อยากรู้ว่าเซ็กที่ประทับใจที่สุด
ครั้งที่อึบๆอยู่แล้วสามารถทำขวัญน้ำแตกได้เลย
ใจไหมอ่ะ
ไม่พี่
ตอนเราพูดออกมาเราคิดว่าเฮ้ยกูเยี่ยวแตกปะวะ
หนูชอบ หนูชอบชอบมากเออ
อ๋อ ชอบเลยชอบแบบนั้นเลยคราวนี้เซ็กที่รู้สึกแปลกที่สุดสำหรับเรา
ก็ใช้อุปกรณ์อื่นร่วมด้วย
หมายถึงว่าทำให้เกิดเสียงหรือว่าตีเขาหรือว่ายังไงอ่ะ
อุปกรณ์อ่ะแค่คำว่าอุปกรณ์อื่นละกัน ขอคีปลุกไว้หน่อยนิดนึง คือหน้าตาอย่างนี้มันก็ต้องคีปลุกนิดนึงทุกคนเนาะอุปกรณ์ร่วมด้วย
เอออ๋ออ๋อเพราะว่าน้องถ่ายเออเออสายใสๆเอาไว้นั่นแหละครับก็คือเซ็กที่น้องขวัญประทับใจแล้วกันโอ้โห
ใช่ค่ะ
อิ่มเอมเหลือเกินนะครับเดี๋ยวก็จะไปกันพูดกันจนเจ็บคอแล้วเดี๋ยวมีน้ำให้ดื่มเมื่อกี้ที่พี่ให้ไป
เออ เอ้ยนี่ไง
นี่นี่เนี่ยบอกมาทานเลยนี่น้ำนี้วันนี้พี่เปิดให้
นี่
นี่วิตอเดเป็นน้ำวิตามินซีผสมคอลลาเจน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อ่าดื่มง่ายไม่มีกลิ่นคาวพกพาง่ายนะครับเพราะว่าน้ำวิตอเดตัวใหม่ตัวนี้นะครับผสมคอลลาเจนญี่ปุ่นแท้จากต่างประเทศจริงๆมีได้ง่ายๆครับเซเว่นทุกสาขามีขายนะครับคุณเข้าไปซื้อเลยนะครับมีเงินแค่ยี่สิบบาท โอเคอาหารมาถึงแล้วค่ะเป็นไงโอ้โหไปทำไมอ่ะเป็นไร
ดูชุดหนูฉันจะได้กินอาหารดีๆวันนี้อะไรเงี้ยกะว่าแบบตอนเย็น
เออเออแล้วเป็นไงอ๋อนี่แหละก็กินขาหมูจะได้อ้วนหน่อย
อื ม
ก่อนจะกินพี่ขอถามคำถามให้เราเป็นคำถามหลัก signature ของรายการเรา
อ่ะว่ามาเลยพี่
เปรียบเทียบตัวเองถ้าน้องขวัญอยากเป็นอาหารอยากเป็นเมนูอะไรและเพราะอะไร
ผัดกะเพราเผ็ดๆแล้วกันพี่
ผัดกะเพราเผ็ดๆเอ้ยมันธรรมดาไปนะผัดกะเพราใครเขาก็กินกันนะทั่วไปนะ
อ่ะใช่ไงพี่ผัดกะเพรามันธรรมดาแต่ว่ามันต้องกินทุกๆวัน
เออ โอ
เหมือนหนู้เนี่ยมันก็ต้องทุกๆวัน
โอ้คือกิน
เออขาดแค่วันเดียวคือเลิกเลยอย่างเงี้ย
โอ้ กินแล้วไม่เบื่อ
ใช่ไม่เบื่อไม่ยังไงก็ไม่เบื่อกินยันตายเลย
โอ้ เอา ชิมมาชิมกันเลย ร้านนี้ชื่อเป็นขาหมูรัชดาอยู่ที่แยกรัชดาเลยนะครับเป็นร้านดังมากร้านนี้มากินกันบ่อย
อืม
มาทานอะไรที่
พูดตอนนี้กินเคยกินยังเราอ่ะ
พี่มากินหลายรอบแล้ว
เฮ้ยกินกับใคร
ไม่นั้นพี่จะมารู้ได้ไง
กินกินกับใครคะ
กินกับเมียเก่าที่ตายไปแล้ว กำลังจะหาเมียใหม่
ยังยังดูอยู่เขายังดูอยู่ตรงนั้นนะ
เฮ้ยมันตายไปแล้วอะทีน่าเสียใจเฮ้ยมันไม่น่าตายเลยตอนนี้พี่อยากรู้ว่าอ่า
โห
ตอนนี้โสดมาได้ประมาณกี่นานยัง
ถ้าสด
เฮ้ยอย่าเพิ่งมีแฟนหรือยัง
ไม่มี
อ๋อเสียงไม่ได้นะ
อ่า
โทนเสียงไม่ได้นะ
ไม่มีค่ะคุณพ่อไม่ให้มี
เออไม่มีนะ เออคุณพ่อหรือคุณผัวไม่ให้มี
คุณพ่อไม่ให้มี
อ๋อโอเค
โสดมาประมาณเกือบเกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปีแล้ว
เกือบปีที่โสดสนิทนะก่อนหน้านี้ก็โสดแต่มันไม่สนิทมันก็แบบมีอาจจะมีแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดนิดหน่อย
ใช่ปิดเปิดแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นไงแต่ละอย่างนี่มันเป็นเมนูอย่างที่บอกถ้า
อร่อยมากทุกคน
เออรสชาติเป็นไงถามว่าเลยเอาจริงๆนะกินแล้วเป็นไงมันพี่ที่มากินร้านนี้บ่อยเพราะอะไรมาขาหมูของเขาตัวน้ำ ไม่เหมือนใคร
ใช่
บอกเลยว่าน้ำรสชาติเขามัน
มันเข้มข้นมาก
โคตรมากถ้าสมมติว่าคนที่จะมาจีบเราเนี่ยต้องเป็นคนยังไง
ขวัญชอบผู้ชายอบอุ่น
อบอุ่นจนอึดอัดเคยเป็นไหมคืออ้วนจัดอ่ะ
โอ้ยคนละอบอุ่น
อ้าวผมไม่รู้เอาว่าอบอุ่น
ก็แบบว่าคนที่ติดแฟนอะไรเงี้ยที่อ้อนอะไรเงี้ยขวัญเป็นคนที่ติดแฟน
หมายถึงว่าเราอ้อนแฟนหรือว่าแฟนอ้อนเรา
ทั้งคู่เลย อารมณ์แบบ
ต่างคนต่างอ้อนกัน
ต่างคนต่างหลงกันหัวปักหัวปามมันไม่ต้องทำหาอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออมุดกันไปมุดกันมาอยู่อย่างนั้นแล้วไม่ต้องทำอะไรกันเลย
อ๋อมุดกันไปมุดกันมา เอออ๋อ ไม่ต้องมาหาแดกเลย
อืม
นะครับผม
ดูที่จะเอาอะไรกิน
เออจะเอาอะไรแดกกันเออจะไม่ได้ถ้าจะจีบขวัญสมมติเอาแดกวันนี้หนุ่มๆเขาดูรายการอยู่แต่จีบขวัญต้องทำไง
ถ้าเราจีบขวัญ
add เฟซแล้วทักไปคุยหรือเป็นคนไม่คุยอ่ะไม่ตอบแชทนั้นต้องเจอกับตัว
ขวัญไม่ตอบแชท ใช่ต้องเจอตัว เออแล้วจะเจอขวัญได้ไงขวัญอยู่แต่บ้าน
ก็ต้องสระบุรีไง
ขวัญอยู่แต่บ้าน
เออตอนนี้มันโควิดอ่ะแสดงว่าเขาว่าอยู่โสดไปก่อนแล้วกัน
ก็ไงนี่ไงหนูถึงไม่มีใครเอานี่ไงเพราะว่าหนูไม่ได้ออกไปไหนนี่ไงถึงจะออกก็ไม่มีใครเอาอ่ะ
เดี๋ยวโควิดแล้วก็ เออ ในขณะที่พูดไปนะครับมือก็จะตักข้าวแดกอยู่ตลอดเวลา
ไม่พอหนูจะเอาเข้าปากใช่ไหมพี่ก็ลงหนูก็อ่ะโอเคโอเคนะครับอ่ะพอจะเอาเข้าปากอ่ะโอเคโอเค
นี่ก็ เออเออ อ่ะในเมื่ออย่ารอช้าครับให้น้องไปกินแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อครับและอย่าลืมนะครับคอแห้งแบบนี้นี่ต้องให้น้องขวัญดื่มเลยครับกับวิตอเดย์ครับผมน้ำวิตอเดย์นะครับเป็นน้ำดื่มวิตามินซีครับบวกคอลลาเจนเป็นคอลลาเจนจากญี่ปุ่นแท้นะครับสั่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับคนที่ดื่มไปพกพาง่ายครับไปหาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาค่ะหาซื้อได้เลยขวดละยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
อืม อร่อยมาก
โอ้บอกคุณผู้ชมนะครับ กินเร็วไม่ไหวเดี๋ยวต้องเดี๋ยวจะต้องจากลากันไปนะครับเร็วๆนี้ฝากร้านเขาด้วยนะครับขาหมูรัชดานะครับอยู่ตรงแยกสุทธิสารนะอันนี้เป็นร้านดังอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะวุ่นวายเรื่องที่จอดรถหน่อยนะเข้ามาในซอยของร้านเลยนะครับก็จะมีที่จอดรถเป็นลานอยู่ข้างในก็ มาเปิดตั้งแต่ห้าโมงครึ่งนะครับจนถึงเที่ยงคืนขอบคุณสถานที่นะครับขอบคุณร้านด้วยนะอร่อยมากๆนะครับและที่สำคัญครับรถสวยๆครับที่จะพาเฮงๆครับพาสาวๆสวยๆเซ็กซี่ที่ใจแบบน้องขวัญแบบนี้นะครับที่จะมากินอาหารอร่อยๆกันแบบนี้นะครับต้องขอบคุณลักคาเลนด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับรายการวัดแดกฟักฝากรายการของเราไว้ด้วยนะจะมีรายการเขาเรียกว่าเป็นรายการที่วัดดวงวัดแดกก็คือจะให้สาวสวยทุกคนนะครับมากินอาหารแบบนี้นะครับถ้าชนะก็ได้กินร้านสุดหรูพรีเมียมนะครับถ้าแพ้ก็ได้กินร้านทั่วไปแบบนี้แต่การันตีว่าอร่อยในทุกทุกร้านนะครับผม
ค่ะ
สุดท้ายน้องขวัญฝากผลงานครับ
Facebook นะคะ กันสุดาร้านคำภาษาไทยนะคะไอจี
ครับ
ขวัญ แอล ซี สอง ค่ะ
ครับก็มีตอนนี้อ่าตอนนี้ช่วงโควิดเดี๋ยวนะคุณจะผลงานผลงานแล้วก็ยากหน่อยก็ดูในเฟซเอามีอะไรไหม
อ๋อขวัญมี OnlyFans นะคะแต่ว่าแต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าขวัญไม่ไม่โป๊ขนาดนั้น <laughs> ก็คือเป็นสับชาติเป็นสำหรับแบบคนที่เป็น
อ๋อมีรถแฟนด้วย ไม่ได้ไม่ได้ถอดหมด
เอฟ ซี แล้วขวัญอยากเห็นขวัญในมุมที่ขวัญไม่เคยแบบไม่ได้ถ่ายแบบมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่มันใช่
เออมุมเซ็กซี่เอาว่าเซ็กซี่แล้วกัน
ก็คือแบบไม่นูดอะไรเงี้ยแต่ก็
มุมเซ็กซี่
X X แน่นอน X X แน่นอน
เอ็กกว่าที่เห็นใน Facebook อ่ะสุดยอดกว่าใน Facebook
มากกว่านั้นเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออนะครับก็มี OnlyFans ด้วย
ใช่
สำหรับวันนี้นะครับฝากรายการเราไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ What the fuck มึงเชื่อไหมว่ากูแสบตามากเลยเนี่ยกูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยมึงเชื่อว่าตากูฝ้าไปหมดแล้วเนี่ย
โตขึ้นแล้วโตขึ้น
โอ้ยกูคุ้มไหมเนี่ยถ่ายรายการได้ไปหลักสี่ห้าห้าพันไอ้เหี้ยเราต้องมาตรวจสายตาเนี่ย
โตขึ้นแล้วโตขึ้น
โอ้ยเหี้ยกูเอารีบถ่ายรายการกันดีกว่าจะได้รีบจบเอางี้ดีกว่าหนูหนึ่งสองเดี๋ยวพี่ซ้ำเอง
เอ้า ซ้ำด้วยกันไม่ได้เหรอ
โอเค
ถ้างั้นถ้างั้นผมก็ด้วย
ซ้ำทั้งคู่ เฮ้ยเนี่ยมึงนี่ได้ยินทั้งหมด
ฟรีซ้ำเลย
เออทีซ้ำโอเคจริงเพราะมันเป็นเกาะ
แต่เด็ดกว่าหนูไม่มีแล้วนะ แค่ใหญ่กว่าไม่เท่าไหร่
ไปเอาไปเก้าอี้จบอะไปทำคู่กู
ไม่อยากดูใกล้
<laughs> อย่าอย่าเข้ากล้อง อย่าเข้ากล้อง
เรา request ส่วนตัวนะคนเนี้ย
ๆอะไรเลยเพื่ออะไร
อย่าเข้ากล้อง
ดูรวมๆโอ้พูดอะไรวะน่าเกลียดวะ
เราเนี่ยส่วนตัวนะเห็นผมสั้นไม่ได้นะมึงเนี่ย
โอ้ ห้าสี่สามสองไป
โอเค อ่ะเป็นมุกเป็นร้านดังมากร้านนี้มากินกันบ่อย ทั้งทีม
มันดังนี่มันทำไมถึงดังพี่ระเบิดลงหรือเปล่า
เฮ้ยตลก
โอ้
สวยด้วยตลกด้วย
ย ว่าไป
ออกนอกหน้า ออกนอกหน้าไปมึงออกนอกหน้าไป โอ้ย มึงนี่เหี้ยจริงส่วนตัวไอ้นี่อย่าไปยุ่งกับมันอ่ะ